เอาละสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็ <coughs> กลับมากับ Slaughter นะ วันนี้จะ มาสอนการทำ intro นะ พอดีตะกี้ก็ทำไปฮะเพราะอะไรทำไมถึงทำไม มัน fail เยอะ <laughs> เอาผมก็จะทำ intro ให้ ได้เหมือนที่สุด เพราะว่า ตะกี้ก็ fail ไปเยอะนะ ผมก็จะ ทำประมาณ นี้ Slaughter intro นะ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ ผมจะทำการ import import ไฟล์ flare ของผมนะฮะ flare effect แล้วก็จะ ทำการ new folder ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ footage footage ลากไป แล้วก็ new folder ก็จะเป็น file project กัน ทีนี้เราก็จะ import งานของเรามา โอ้ยทุยไม่ใช่ เราจะ import งานของเรามานะ งานผมนี่ก็คือ อะไรวะ picture structure เป็นโลโก้ yeah โลโก้ แล้วก็อะไรอีก โอเค เอามาแค่นี้ก่อน ชุบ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  ชุบ เราก็จะตั้ง ชื่อว่า ลำตัว ทุยไม่ใช่ โอเค ลำตัวแล้วกัน Composition Setting ฮะ ปรับให้เป็น HD TV 720 25 โอเค เอา 100% มันใช่หรือเปล่า โอเค เราจะได้ตัวนี้มานะฮะ <coughs> แล้วก็ไฟล์งานของเราจะเปลี่ยนเป็น Final สมมติเทคไว้ทีหลังละ แล้วเราก็จะได้ลำตัวหัวหางแล้วก็เรียงก่อน ก็จะเอาหัวมาก่อนลำตัวอยู่แล้ว โอเค ก่อนอื่นเราก็ต้อง ที่แรกมันจะเป็นแบบนี้นะฮะให้กดตรงนี้ก่อน เพื่ออะไรเดี๋ยวทีหลัง ทีนี้ก็ทำให้มันใหญ่ปรับตามใจชอบกดชิปค้างแล้วก็ลากทำให้คงที่ ตุกนะ โอเคประมาณนี้ ทำไมกระตุกวะ เฮ้ย <coughs> ทำไมมันกระตุกเนี่ย ก็จะลากเข้าไป แล้วก็หาง หาง ก็หัว หัวเนี่ยรู้สึกเอาประมาณเท่านี้พอ โอเค let's get it on ถ้าลากไปนี้มันจะทับกันนะฮะ เราก็ต้อง เอาออกนิดนึง จะทับกัน มันจะทับกัน หัวก็มาใกล้ๆหน่อย โอเค let's get it on ประมาณนี้ <coughs> จะให้ติ๊ก ลากทั้งหมดแล้วกด P position แล้วก็ติ๊ก position ทั้งหมดเลย ลากประมาณนี้ มันได้อย่างนี้สิ เราก็จะมาจัดทีละอันนะ ให้เราลากหัวไปด้านข้าง โอเค ส่วนลำตัวคุณจะลากไปทางไหนก็เรื่องของคุณ ผมจะลากมาข้างล่าง หางจะเลือกไปทางไหนก็เรื่องของคุณ ผมจะลากไปข้างบน เอาละ ถ้าทำอย่างนี้ มันจะมาพร้อมๆกัน ซึ่งมันจะก็บางครั้งก็ดูดีนะ แต่ผมว่าไม่ดูดี มันต้องมาทีละ ขั้นทีละตอนนะประมาณนี้ก็ลากออกไป ลากออกไป ชิบชิบ ถ้ามันเร็วไปก็ปรับ รู้สึกว่าเร็วไปใช่ไหม เลื่อนมา เลื่อนลงมา
แต่งงานกับสุรันไปเนี่ย สงสัย หลงเมียลืมแน่
ชิบชิบชิบ ประมาณนี้ <coughs> เราจะได้ไอตัวประกอบฉากของเรา แล้วก็ปิด ไป นี้เราก็จะทำงานใส่เทคนะ คลิกขวา new text แล้วพิมพ์ไป slug สามารถเพิ่มย่อขยายตบเป่าตีไก่ทุย โอเค กดคลิกเพื่อแก้นะ ช่างมัน โอเค เอา what โอเค ได้หมดละ เทค ชึบชึบชึบ เทคมา เทคเยอะ ทุยคนละอัน แล้วก็ลากขึ้นมาเย่เย่เย่ประมาณนี้ <coughs> โอเคเราก็สามารถแต่ง เอฟเฟกต์ได้ โดยการคลิกที่ composition แล้วก็ปิดทิ้งเลย composition ไม่ใช่ layer style สามารถใส่ stroke ใส่ inner outer drop stroke เลย stroke <laughs> stroke ผมจะเอาเป็นสีเทาทะเลสีเทา ไซส์ก็ <laughs> เอา3พอครับผม แค่นี้ เอาอะไรอีก layer style drop shadow แล้วกันเพื่อความสมจริง distance คืออะไรเนี่ยประมาณนี้มันจะ แล้วก็ จะทำการใส่เงา spread นี่ก็คือการเบลอการหมอง อันนี้ก็จะทำการขยายนะ
ผมเป็นเด็กกำพร้า ถูกทิ้งให้โตในวัดไทยที่นิวยอร์ก
เอาให้ขยับ
ใช้ชีวิตตัวคนเดียวในเมืองใหญ่มาตลอดนะครับ
ประมาณนี้ก็พอ โอเค เราก็จะได้ <coughs> เทคอันสวยๆของเรา นี่เราก็จะกด P position จุดที่เดิม เดี๋ยวก่อน ล่างหมด position โอเค ลากไป แล้วก็เลื่อนเทคออกประมาณนี้ ชิบ เล่นดู แน่ได้ละ <coughs> เป็นหวัดนิดหน่อย <laughs> ได้แล้ว ทีนี้ทำไงต่อ เราจะมาใส่เอฟเฟกต์อีกแบบหนึ่ง ก็คือเขาเรียกว่า เราปรับเป็นโหมดนี้ก่อนนะฮะ เป็นโหมดอะไรแล้วเขาเรียก เป็นโหมดอะไรวะสักอย่าง เป็นโหมดวันนี้หน้าต่างวันนี้ ให้เราติ๊กทั้งหมดเลยฮะ จุบ จุบ จุบจุบ เราก็จะได้ทั้งหมดมา ประมาณนี้ แล้วเราก็ ทำการ ติ๊ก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 หมดแล้วก็ติ๊กตัวนี้ โอเคเราก็จะได้ Effect Motion Blur อันสวยงาม ชุบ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  เล่นดู เล่นใหม่ <coughs> ไม่พอใจ สุดยอดไปเลย ลำเป็ดม่วงม่วง <coughs> เราจะได้ประมาณนี้ ผมจะทำแค่เอาไปปรับแต่งเองนะฮะ เพราะว่ามันจะ ยืดยาวกว่านี้ นะ2 นาที 2นี่คืออะไร ปรับเป็นสัก10แล้วกัน
ใครๆก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อเอาใจนายเพื่อความเจริญก้าวหน้าทั้งนั้นน่ะ
เพื่อวิดีโอที่ยืดยาว
เพื่ออำนาจไงเพื่อให้เสียปะล่ะ
เดี๋ยวสัก8 วิ 10 วิแล้วกันสุดยอดเลย โอเค ก็
ทั้งหมดทั้งหมดเมื่อไหร่แล้วก็ เธอจะไม่มีแม้แต่ที่จะอยู่
10 วิโอเคผมตั้งไว้10 วิ
อุตส่าห์เกตเอาคู่ปรับของมัน
โอเคเรียบร้อย10 วิ เพื่ออะไรผมจะทำเอฟเฟกต์ต่อด้วย ทีนี้ได้อันนี้แล้วใช่ไหมครับเราก็จะนำ footage ของเราไปแก้ไขใน หน้าต่างต่อไป คลิกขวา New Composition เหมือนเดิมครับ10 วิ เรามาที่ Footage แล้วก็ rename เป็น Final Final เพื่ออะไร Final <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะนำ flare มา เราจะทำการอันนั้นก่อนนะฮะ อันนี้ โอเค ประมาณนี้ ผมจะตัดตรงที่มันไม่มี อะไรมาเกี่ยวข้องนะครับเป็น footage ธรรมดาลองเล่นดู ประมาณนี้ ว่าจะทำการ copy paste copy paste เพื่อต่อยอด 10 วิก็พอแล้วไม่ใช่แล้วมาก แล้วก็ ลากมา ก็ย่อมา time com time com time com
ต้องขอโทษด้วยนะคะ
ก็จะเล่นไปเรื่อยๆ
พี่ชายเขาเล่นรุนแรงไปหน่อย
ไม่เป็นไรหรอกครับ ครอบครัวคุณพิมนี่น่ารักดีนะฮะ
ถ้ามันมีควันมาก็
ชอบทำงานของคุณ
โอเคประมาณนี้
ผมเคยได้ยินคนไทยเขาพูดว่า ดูนายเนี่ยให้ดูแม่
หรือเอฟเฟกต์ reverse นั่นเองก็คือการ ทำกลับไปกลับมา
พยายามจะ
<coughs> โอ้ยแล้วก็จะได้
ดีนะครับ
ไฟล์
สำนวน
Final ของเรามา
ใช้เขาใช้กับ คนที่
เพื่ออะไร
ใครสักคนมาเป็นภรรยานะแต่ว่านี่คุณพิมก็แต่งงานมีสามีแล้ว
มี Final ใช่ไหม
ถ้าจะดูตัวลูกมากนี่ผมว่าก็
Final Reverse
คงจะเหลือแต่คุณพัดนะครับ สมไหมฮะ
เขียนไงวะ อ่ะ นี่แล้วกัน เราจะสร้าง หนึ่ง position ขึ้นมาอีกอันนึง เราจะตั้งชื่อว่า
ยังไม่ได้ขอบคุณตรีเลย
Final
คุณตรีนี่เป็นหัวหน้าทีม
Footage ละ
อันนี้เป็นหัวหน้าที่โชคดีมากๆเลย
จะเป็น Final Project เป็นโปรเจกต์ใหญ่เลย
ขับรถดีๆนะ
ได้ Final Footage มาแล้วก็ลาก Final Reverse มา
ผมจะพาคุณพิมไปติวหนังสือ
yeah
เข้านอน
<coughs> แล้วลาก Fire Effect มาเพื่อทำการต่อยอด
งั้น ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
เนี่ยเราจะได้ประมาณนี้ เพื่ออะไรเพื่อ หนึ่ง สอง โอเค ประมาณนี้
ที่ต้องเผลอ คิดว่าเราเป็นสามีภรรยากันจริงๆ
ไม่ใช่สกิล
วันดีๆเกิดขึ้นได้ทุกวัน
จะตัดเข้าไป มันมีวิธีตัดทางลัดไหม ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่า ผมก็ใช้วิธีนี้ปกติอยู่แล้ว
ผิวสวยสดใสสุขภาพดี ช่วยเผาผลาญไขมันลดริ้วรอยเหี่ยวย่นลดนับผมแข็งแรง
โอเคประมาณนี้
สินค้าอันดับหนึ่งที่ผู้บริโภคไว้วางใจ มั่นใจกับผลลัพธ์เพียง
โอเค ประมาณนี้ โอเค แล้วก็ time come เราจะได้ final footage ของเรามาเรียบร้อย <coughs> ทีนี้เราก็กลับมาที่ หน้าต่าง final project ลาก final footage มา ชิบ นี่เท่สุดยอด ชิบ มันไม่ค่อยตรงกันนะ มันจะกลับไปแก้ที่ Final Footage เพราะว่ามันยังไม่ค่อยเสถียร ทำการทำแบบนี้มันจะทำให้เสียเวลานานมากนะ เพราะว่าอะไร ต้องกลับไปแก้กลับไปอะไรใหม่ ประมาณนี้ ต้องย่อเข้าไปอีก นี่ กลับไปแก้ไปแก้มา เนี่ยประมาณนี้ <coughs> เราจะได้แล้ว ประมาณนี้พอ แล้วก็จะ ทำการ กลับไปกลับมาเหมือนเดิม อะไรกลับไปกลับมา คือมันมีการมาแล้วก็ต้องมีการไปใช่ไหมฮะเหมือนการเกิดการตาย <coughs> คนละเรื่อง มาดูที่ หัวก่อน เราจะเอากลับไปหมดหรือเราจะเอากลับไปทีละอัน เราจะ copy ตัวอันเดิมมานะ เราจะเอากลับไปหมดหรือกลับไปทีละอันเลย เอากลับไปหมดแล้วกัน ไม่ใช่ไม่ใช่ ถูกแล้วนี่ มาเนี่ย ก็ผิดที่ก็ผิดทางอีก <laughs> ก็ตัวนี้กัน ก็ กลับไป ที่เดิมที่มันมาแล้วกันตัวนี้มันมาจากด้านนี้ใช่ไหมครับโอเค ก็ตัวนี้มา ไปพร้อมๆกันเลยเนาะ โอเค แล้วก็ อะไรวะประมาณนี้ ก็จะเอากลับไปมันมาทางไหนก็กลับไปทางนั้นนะฮะ <laughs> มาทางไหนก็ไปทางนั้น กลับตัวนี้มา ตรงนี้ ขึ้นไป <coughs> แล้วก็เทค โอ้ย เป็นบอทอีก โอ้ copy ที่เดิม นี่ ก็ ไป ข้างหน้า แล้วก็ไปที่ข้างหลัง เฮ้ยเราก็ต้องกลับไปข้างหน้าสิ เรามาจากข้างหลังเราจะกลับไปข้างหลังอีกทำความหอกอะไรล่ะ <laughs> โอ้เสียเวลา แล้วก็ กลับมาก็ได้เนี่ย ยิงแม่งไปให้ไกลเลย กลับทำยังไงซูมเข้าซูมออกกด Ultimate แล้วก็ซูมครับ ทำการซูมสักไกลเลย แล้วมัน ไปไหนนั่นน่ะโอ้ย มันขยับไงล่ะนี่ ฟิต โอเคเราจะเลือก ตัว กลับปิดโอ้โหอะไรเนี่ย โอเคหาง มันไปถูกหรือเปล่าเนี่ย โอเคแล้วก็จะยิงกลับ โอเคถูกละ <coughs> ไปแบบรวดเร็วมาก <laughs> แล้วก็ เทคนะเราก็จะเอาไปข้างหน้าเอ้ยไม่ใช่ แล้วที่เทค ติ๊กที่เทค กลับไปข้างหน้านะ โอเคเรียบร้อย มาเล่นกันดู <coughs> ตรงนี้จะมีการใส่เอฟเฟกต์เพิ่มเติมนะ โอ้โหเทคไปช้ามาก เทคไปช้า เนี่ยอย่างนี้หน่อย โอเค เรียบร้อยแล้วแล้วแต่เอฟเฟกต์เพิ่มเติม หรือเอฟเฟกต์แผ่นดินไหว มันจะสั่น ตรงนี้นะฮะ เราก็จะทำการ ลาก เพื่ออะไรเพราะ เห็นไหมครับ ฟึบ ไอ้หาพวกนี้มันก็จะเด้งกลับไป ฟึบ หายไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ <coughs> ก็เป็น flare ออกไป ช้า ก็ฟึบ เล่นอีกรอบ ประมาณนี้แหละ ทีนี้ แล้วเอฟเฟกต์สุดท้ายก็คือ ประมาณนี้ใช่ไหมครับปึ๊บ ให้เราไปที่ Windows แล้วก็เลือก Wiggle นะฮะ Wiggle เนี่ยเราจะได้ อันนี้มาให้เราทำการ กด ทั้งหมดเลย เลือกมันตรงนี้แล้วก็กด P จะได้ position มา แล้วก็ติ๊กที่ ตรงนี้ แล้วก็ มานี่ ติ๊กอีกที เลือกมาตรงนี้ ชึบ ชึบ เอาฟัก เราก็จะได้ ทุย นี่ใช่ไหมฮะ ก็ชิปมา ที่กดชิปหน้ามันจะเป็นการเลือกทีละอันทีละอัน จะไปกด Ctrl นะฮะ โอเคได้ละ นี้เราก็ เอาได้ละทำไมมันไม่ อ่ะ ตรงนี้กัน นี่ ทำทีละอันแล้วกัน ทำทั้งหมดได้ไหมเนี่ย อ๋อ เฟลนะฮะแป๊บนึง โอเค พับให้หมดก่อน แล้วที่ หัว แล้วก็ตรงนี้ เอ้ย ไม่ใช่สิ เราต้องเอา โปรเจกต์นี้นะฮะ Final Footage ไปแก้ไขอีกที แล้วการ New Position ก็ตั้งว่า Wiggle Wiggler โอเค แล้วก็ Final Project มาที่นี่ เหมือนเดิมครับ กด P ออกมา กดติ๊ก Position แล้วก็เลือกตรงที่ที่มันจะกำลังวาร์ปนะ ก็ติ๊กที่ Position อีกที เลือกควบคู่เลย แล้วก็ตรงนี้เปลี่ยนเป็นแจ็คเก็ตนะฮะ โอเค แค่นี้ ตรงนี้ก็ปรับตามที่ชอบครับ ผมปรับที่ 20 10 ลองเล่นดู โอ้แผ่นดินไหวนะฮะ โอ้ มันจะสั่นมากเกินไปนะครับ มันจะทำให้เห็นขอบด้านล่าง เราก็สามารถเอาสัก 15เนี่ยมันจะสั่นแบบเห็นไม่บรรยะบรรยังนะ 10 พอไหม โอ้ สั่นไป สั่นไป 10 ตรงนี้เป็น 5 แล้วกัน ประมาณนี้ ลองเล่นดู เดี๋ยวมา มันประกอบกันแล้ว ปุ๊บ แล้วก็สั่น มันสั่นเร็วเกินไปนะ ตรงนี้จะเป็นความเร็ว ต่อวินาที ตรงนี้เป็นการสั่นเยอะ แค่ไหน เราแก้เป็น5ถูกละ อันนี้เป็น 15มันจะเร็วไปไหม โอ้เร็วมากเลย เป็น10เป็น3จะสั่นช้า โอ้กระตุกกระตุกกระตุก สั่นช้าแต่ มีการเคลื่อนที่เยอะมาก
ให้แม่งทะลุเลย
<laughs> เคลื่อนที่เยอะเกินไป เฮ้ย เคลื่อนที่เยอะน่าจะเกี่ยวกับ อ่ะประมาณนี้แล้วกัน ก็น่าจะได้แล้วล่ะ โอเคก็ง่ายๆฮะแค่นี้ ชึบ ก็วิ่งหายไป จบ
ฮ่าฮ่าฮ่าง่ายจุงเบอร์
โอเค ทีนี้เราก็จะได้โปรเจกต์อันสวยๆของเรามานะฮะ โอเค <coughs> ตัว Wiggle นี่ ทีนี้เราจะ render ทำไง ไปที่ Windows เลือกที่ มันจะ render ไม่เหมือน Sony Vegas นะฮะ ไปที่ render Quail อะไรสักอย่าง แล้วก็ลาก Wiggle มานะฮะ พอเราไปแก้ไขอันสุดท้ายที่ Wiggle ใช่ไหมฮะ แล้วแก้ไขอันสุดท้ายอันไหน เราก็เอาอันนั้นแหละครับมา render ลากมาฮะ ปุ๊บ ไปดูที่ Lossless นะฮะ การ render ผมจะ render เป็น ไฟล์ MOV มันจะ render ไม่ได้ถ้าไม่ลงโปรแกรม QuickTime Player เป็นโปรแกรม อะไรงั้นล่ะ รู้สึกจะเป็นโปรแกรมที่ Structure ไม่ใช่ Software แป๊บหนึ่งQuickTime นี่เป็นโปรแกรมแบบนี้ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตา โอเคเรามาดู ถ้าเราปรับ ตรงนี้ก็จะเป็น format ก็คือ ไม่ใช่ล้างเครื่องนะเป็นเรื่องนามสกุล QuickTime Design นี่ก็คือการปรับแต่ง ถ้าไอโฟลเดอร์เราตั้งมาอยู่แล้วเราก็เป็นแบบนี้ตามสะดวก นะ ถ้าเราจะเอา crop ด้วยไหม เอาทำไม ไม่ต้องเอา crop นี่คือการ ใส่ ดำบนจะทำพวกหนังอะไรประมาณนี้ แล้วก็เลือกจะเซฟไว้นะครับ ผมจะเซฟไว้ที่เดสก์ท็อป แล้วก็ MOV อ้าว ผมปรับไฟล์แล้วไม่ใช่เหรอ เป็น MOV ไหน QuickTime โอเค เป็นไฟล์ MOV ละ MOV ละ Desktop ตั้งชื่อ แล้วก็ render ซึ่งการ render นี่จะใช้เวลาตาม ว่าวิดีโอจะมีคุณภาพสูงแค่ไหน ผมก็จะประมาณนี้แหละ เฟรมตกเรื่อยๆ โอเค เดี๋ยวเราจะเอามาให้ดู คลิปทีหลัง จากวันนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ ใครมีคำถามอะไรหรือใครอยากเอาประยุกต์ใช้ สามารถประยุกต์ใช้ได้นะฮะ เพราะว่าสอนประยุกต์ใช้อยู่แล้ว ส่วนใครจะทำแบบผมนั้นมันก็ต้องมีโลโก้แบบผม นะ ส่วน ไอ้ footage นะฮะ จะหาได้จากไหน เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไปให้นะฮะ ไม่รู้จะหาเจอไหม <coughs> สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ผมจะใส่คลิปไว้ในตอนจบแล้วกัน สวัสดีครับ โอ้ย